ครับวันนี้พอดีไปเจออันหนึ่งที่น่าสนใจมากเลยก็คือ ไอ้เจ้าแอร์เนี่ย นะอันนี้เป็นแอร์นะครับเป็นแอร์สำหรับในรถยนต์นะครับซึ่ง ผมเอาหมาเนี่ยขึ้นมาที่รถ ก็เกือบทุกวันนะแต่นี้ ถ้าเราทำความสะอาดเนี่ยประมาณ เดือนถึงสองเดือนหนแต่นี้ คุณกลับคิดถึงในรถของคุณนะครับรถของคุณก็จะมี filter air เหมือนกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะ เอามือไปทำความสะอาด filter air ให้ดูซึ่งปกติแล้วเนี่ยรถของคุณจะมีกระดาษ HEPA เป็นตัวกรอง นะครับใครที่เอาหมาขึ้นมาในรถเนี่ย คุณจะต้องไม่แตกต่างกับผมไปมากมายเดี๋ยวคุณดูนะครับอ่า เดี๋ยวตรงนี้ตรงนี้จะเป็น filter air ของเขาที่ตัวกรองแอร์เพราะว่า ลมเนี่ยมันจะดูดขึ้นตรงนี้ครับ แล้วมันก็พัดแอร์ออกมาด้านนี้นะครับ นี่ดูฟิลเตอร์อ่าผมเอาออกมาแล้ว นะครับ อ่า เนี่ย นี่คือขนหมาที่ติดอยู่ในฟิลเตอร์นะครับพอดีไอ้รถคันนี้มันทำความสะอาดได้โดยการเอามือออกเอามือ รูดออกมารูดออกมาได้เลยแต่ถ้ารถคุณน่ะ ถ้าอันนี้ไปติดที่ฟิลเตอร์คุณจะต้อง ดูด นะครับดมกลิ่นพวกนี้ตลอดเวลารักษาสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ